GTA Morgan City สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาสวมบทบาทเป็นตำรวจคันอีกแล้วนะครับ แล้วสำหรับทีเด็ดในวันนี้ก็คือจับผู้ลักลอบขนกัญชารายใหญ่ได้ ใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมจอดรถแอบๆเอาไว้เพื่อไม่ให้โจรเห็นนะครับ จะวิ่งเข้าไปนะ เหมือนจะมีสองคนวิ่งกำลังจะเข้าไปเก็บนะ จัดการชาร์จเลย
อ้าวอ้าวทำอะไรกันจ้าวัยรุ่นอ้าว วัยรุ่นทำอะไรกันจ้า
น้องวิ่งน้องวิ่งวิ่งวิ่งตำรวจอย่าตำรวจ
เอ้ ย
ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ เมื่อกี้จะเก็บกัญชานะ
ไอ้ครับไอ้เดี๋ยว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  ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอันเบิกเงินก่อนได้บ่ครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เจ้าอย่าปรับผมแพงเด้อเจ้าอย่าเอาผมโดนเด้อ
ที่เห็นว่าทำไมอีกคนไม่มาด้วย อีกคนโดนส่งคุกพิเศษนะครับ เนื่องจากเน็ตปิงนะ
ไอ้เอาอัน15 นาทีได้ผมขอลองหลายๆ
อืม
ไอ้เจ้า
โอ้โอ้ ไอ้หนุ่มเอ้ยเอ็งไม่เจ็บแทงเลยเหรอวะฮะ
เอาหนักๆเลยไอ้
อย่าหนักหลายไอ้โอ้ผมให้เด้อผมอ่ะ ผมให้อีหลีโอ้
แทงละ40นาทีอะ
โอ้เกินไปผมให้อีหลีแบบเนี้ย
เอ็งเอามาจากไหนกัญชาแท่งเจ็ดแท่ง
เอามาน้ำมูผมครับมันให้
โอ้แล้วเอ็งจะเก็บไว้ทำไมเยอะแยะวะ
เอาผมก็บ่รู้แหล้วครับเขาบอกผมว่าให้ไปเฮ็ดงานนี่เด้อว่าจั่งซี้ครับ
โอ้ตายตาย
พ่อหนุ่มคนนี้มีกัญชา7แท่งนะครับ โดนปรับ 35,000 จำคุก 70 นาที กัญชาครอบครอง1ใบอีก 250 บาทแล้วก็ 5 นาที จากนั้นก็มีพื้นที่สุ่มเสี่ยงอีก 5 นาที ปรับ 3,000 โดยรวมแล้วโดนปรับ 38,250 บาท แล้วก็จำคุก 80 นาทีนะครับ มีน้อยตัวนี้ก็จะถูกปรับแค่พื้นที่สุ่มเสี่ยง 5 นาที ปรับ 3,000 นะครับ เนื่องจากไม่มีของผิดกฎหมาย อีกคนที่เข้าคุกพิเศษก็มีกัญชา 9 แท่งเลยนะครับ พร้อมอีก1ใบนะ กัญชา1ใบปรับ 250 บาทจำคุก 5 นาที มีกัญชา 9 แท่งก็ปรับ 45,000 แล้วก็จำคุกอีก 90 นาทีนะ โดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงอีกก็รวมเป็น 48,250 บาทจำคุก 100 นาที